ในวันที่หลายทีมยังตามหาผู้จัดการทีมชื่อดังหรือพยายามใช้สูตรความสำเร็จเก่า ไบรตันเลือกทางเดินที่ต่างออกไป พวกเขาไม่เพียงมองหาโค้ชเก่ง แต่ต้องเป็นโค้ชที่เข้าใจในโมเดลธุรกิจและต่อยอดระบบที่วางไว้ได้ และฟาเบียน เฮอร์สเลอร์ กุนซือหนุ่มชาวเยอรมันมาสานต่อ ด้วยสไตล์การทำทีมที่เน้นการครองบอลและเพรสซิ่งสูง เขาได้รับคำแนะนำจากกุนซือชื่อดังอย่างเจอร์เกน คล็อปและมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมฟุตบอลอังกฤษ ฟาเบียนถือเป็นกุนซือรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองด้วยวิสัยทัศน์และการวางแผนที่ชัดเจน เขาอาจเป็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงในวงการฟุตบอลอังกฤษที่เปิดรับแนวคิดใหม่ๆ และในภายภาคหน้าดาวรุ่งที่น่าจับตามองอย่างแฮร์รี่ ฮาเวล มิดฟิลด์วัย 17 ปีจากอะคาเดมี่ของไบรตัน ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูง ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทีมเยาวชน และได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ในช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมา แจ็ค ฮินเชลวูด กองกลางวัย 20 ปี จากอะคาเดมี่ของไบรตันเช่นกัน ทำผลงานได้ดีในฤดูกาลที่ผ่านมา และได้รับสัญญาฉบับใหม่จนถึงปี 2028 มีความสามารถในการเล่นทั้งเกมรับและเกมรุกเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ไบรตันทำให้โลกเห็นว่าทีมเล็กก็สามารถเล่นฟุตบอลที่ลึก ซับซ้อนและงดงามได้ เพิ่มมูลค่าให้นักเตะไบรตันก้าวขึ้นสู่ยุโรป และยังทำให้คนทั้งโลกถามว่านี่มันทีมอะไรเล่นแบบนี้ได้ยังไง ในยุคที่หลายสโมสรใช้เงินแบบเอาคืนด้วยถ้วยแชมป์ไบรตันเดินอีกทางหนึ่ง พวกเขาวางเส้นทางการเติบโตให้กับสโมสรเหมือนบริษัทสตาร์ทอัพ ไม่พึ่งกระแสแต่สร้างโครงสร้างรายได้แบบยั่งยืน และนี่คือวิธีที่สโมสรขนาดเล็กบนชายฝั่งทางตอนใต้ของอังกฤษสร้างระบบธุรกิจที่เติบโตสวนกับงบประมาณ ไบรตันอาจไม่ใช่ชื่อที่ยิ่งใหญ่ในสายตาแฟนบอลทั่วโลก แต่ในโลกของฟุตบอลจริงๆ พวกเขาคือ case study ที่สมบูรณ์แบบ การนำข้อมูล วิสัยทัศน์และระบบความคิดมาปลุกสโมสรเล็กให้ยิ่งใหญ่ได้จริง จากสโมสรที่เคยเกือบหายไปจากลีกอาชีพในปี 1997 พวกเขาใช้เวลาเพียง 20 ปี จนสามารถแข่งขันกับทีมที่มีเงินมากกว่าหลายร้อยล้านปอนด์ได้